สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมปังไส้เผือกกวน สูตรนี้ทำง่ายมากๆ นวดแป้งแค่ ห้า นาที ขนมออกมามีความนุ่ม ไส้เผือกก็หอมหวานมัน อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำไส้เผือกกวนกันก่อนค่ะ นำเผือกหอมไปปอกเปลือกล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งให้สุก น้ำหนักหลังหั่นเนี่ยประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ ตามมาด้วยหัวกะทิ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็เกลือป่นค่ะ แม่ซีตั้งน้ำไว้ตอนนี้ก็เดือดดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเผือกลงไปนึ่งนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนแรงหรือว่าไฟแรงเลยก็ได้ นึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ นึ่งเสร็จร้อนๆหอมๆเลยนะคะ ในขณะที่เผือกยังร้อนอยู่เนี่ย เราจะใช้ส้อมยีลงไปให้ละเอียดค่ะ มันก็จะยีง่ายแบบนี้เลยนะคะ โอเค ได้แล้วค่ะ แม่ซีก็จะยีให้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ ตักเผือกบดใส่กระทะที่จะใช้กวน แนะนำให้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ส่วนผสมจะได้ไม่ติดกระทะ ตามมาด้วยหัวกะทิ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่น เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการกวนนะคะ คอยกวนตลอดเวลา ถ้ารู้สึกว่าสีอ่อนไปเนี่ย สามารถใส่สีผสมอาหารสีม่วงออคิดได้นะคะ แม่ซีจะใส่ไปนิดหน่อย แล้วก็คอยกวนจนกว่าส่วนผสมจะมีความข้นจับกันเป็นก้อนค่ะ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าเผือกกวนของเราเนี่ยสามารถจับตัวเป็นก้อนได้แล้วนะคะ แม่ซีให้ดูความข้น ข้นประมาณนี้เลย แม่ซีก็จะปิดแก๊สแล้ว จากนั้นนะคะจะเทเผือกกวนตัวนี้ใส่ภาชนะเกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นก็พักให้เย็นสนิทได้เลยค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทำตัวแป้งกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมียีสต์แห้ง แม่ซีใช้ตราอีเกิลสีทองนะคะ ตามมาด้วยนมสดรสจืด ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง น้ำตาลทรายขาว น้ำมันพืช เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายก็คือแป้ง วันนี้แม่ซีจะใช้เป็นแป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม สำหรับทำขนมปังตราหงส์ขาว เป็นแป้งที่มีโปรตีนและกลูเตนสูง ทำให้มีความเหนียว ดูดซึมน้ำได้ดี เหมาะกับการทำขนมปังทุกชนิด ได้ขนมปังในปริมาณมาก เนื้อขนมปังนุ่มและมีคุณภาพ นอกจากแป้งตราหงส์ขาวแล้ว ทาง ยู เอฟ เอ็ม ก็ยังมีแป้งสาลีตราว่าว บัวแดง พัดโบก เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ที่ผู้บริโภคไว้วางใจมายาวนานกว่า หกสิบ ปี แป้ง ยู เอฟ เอ็ม คุณภาพทุกถุงวางใจได้ มาเริ่มทำโดยการนำนมสดรสจืดไปเข้าไมโครเวฟให้พออุ่นๆ ห้ามให้ร้อนจัดค่ะ เพราะว่าเราจะผสมยีสต์ลงไป ถ้าเกิดนมมันร้อนจัดเกินไปจะทำให้ยีสต์ตายค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป คนให้น้ำตาลทรายละลายดีก่อนนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ ก็เทลงไปได้เลย สุดท้ายก็ใส่ยีสต์แห้งลงไปค่ะ คนให้พอเข้ากัน แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ห้า นาทีค่ะ ผ่านไป ห้า นาทีจะสังเกตได้ว่ายีสต์จะพองฟูขึ้นมาแบบนี้คือยีสต์ใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ถ้าของใครยีสต์นิ่งสนิทเลย แสดงว่ายีสต์เสื่อมสภาพ หรือไม่ก็ยีสต์ตายจากนมที่ร้อนจัด ให้เททิ้งแล้วก็ทำใหม่ได้เลยนะคะ ไม่งั้นขนมปังจะไม่ขึ้นฟูค่ะ จากนั้นเราจะทำการชั่งแป้งตราหงส์ขาวเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ แล้วแม่ซีก็จะเพิ่มแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวไปด้วยนะคะ เพื่อความนุ่ม หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ใส่เกลือป่นลงไป คนให้เข้ากันก่อนค่ะ ตามด้วยส่วนผสมยีสต์ที่เราทำไว้ น้ำมันพืช ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ พอผสมเข้ากันแบบนี้จะสังเกตเห็นว่าแป้งมันจะแฉะนิดนึงนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวแม่ซีจะพักไว้แบบนี้แหละ สักประมาณ ยี่สิบ นาทีให้มันอิ่มน้ำ จากนั้นค่อยนำแป้งมานวดให้เนียนค่ะ พอครบเวลาเราจะนำมานวดบนแผ่นรองนวดนะคะ โรยแป้งนวลลงไปนิดนึง จะเป็นแป้งขนมปังหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะ จากนั้นก็นำแป้งลงไปเลย จัดการนวดให้เนียนนะคะ โอเคค่ะ แม่ซีนวดแป้งมาได้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แป้งก็จะเนียนประมาณนี้เลย ไม่ต้องนวดให้เป็นฟิล์มค่ะ แค่พอเข้ากันเนียนดีประมาณนี้ก็ใช้ได้เลย จากนั้นก็นำมาไว้ในภาชนะเหมือนเดิม คลุมด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ แล้วก็นำไปวางไว้ในที่อุ่นสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เพื่อให้แป้งขึ้นฟูเป็น สอง เท่าค่ะ พิเศษสุดๆ ตอนนี้ทาง ยู เอฟ เอ็ม เขามีแคมเปญ ยู เอฟ เอ็ม ครบรอบ หกสิบ ปี ทั้งลุ้นทั้งแลก ซื้อแป้งแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ด้านในถุงด้วยนะคะ เพื่อสะสมแต้มกันค่ะ แคมเปญเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะคะ ระหว่างที่รอแป้งเราก็จะมาปั้นไส้กันค่ะ ไส้เผือกกวนของเราก็เย็นสนิทแล้ว แม่ซีจะชั่งให้ได้ก้อนละ สามสิบ กรัมค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ แม่ซีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็คลึงให้กลม แล้วก็พักไว้ก่อน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ตอนนี้แม่ซีก็พักแป้งมาครบเวลาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แป้งจะพองฟูขึ้นมาสองเท่าเลย จากนั้นเราก็ชกเพื่อไล่ลมนะคะ จากนั้นก็ทำการตัดแบ่งก้อนละ สามสิบห้า กรัมค่ะ สูตรนี้แม่ซีสามารถแบ่งแป้งได้ทั้งหมด สิบสี่ ก้อนค่ะ จากนั้นเราจะนำมาคลึงให้เนียนกลมค่ะ วิธีการก็ทำแบบนี้ก็ได้ ดึงลงมาด้านล่างอะนะคะ แล้วก็ บีบ คลึง ประมาณนี้ เมื่อคลึงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หาผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆมาคลุมไว้ด้วยเพื่อป้องกันแป้งแห้งค่ะ แล้วก็ไม่ต้องพักแป้งนะ หยิบแป้งก้อนแรกที่เราคลึงเอาไว้ ที่เหลือก็คลุมผ้าไว้เหมือนเดิม กดลงไปให้แบนนิดนึง จากนั้นก็พลิกเอาด้านก้นขึ้นมา เราจะทำการคลึงให้แป้งบางเพื่อห่อไส้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ นำไส้มาวางตรงกลางได้เลย ทำการห่อค่ะ บีบก้น อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทำการคลึงให้กลม จากนั้นก็กดให้แบนเลยค่ะ กดแบนๆได้เลย เวลานำไปจี่เนี่ย แป้งมันจะมีการพองตัวขึ้นมาอีกนะคะ อ่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ในถาดได้เลยค่ะ สุดท้ายเราก็จะตกแต่งหน้าด้วยงาขาวงาดำ แม่ซีไม่ได้นำไปคั่วก่อนนะคะ สามารถนำมาตกแต่งได้เลยค่ะ ก่อนอื่นจะต้องทาหน้าขนมปังด้วยน้ำเปล่าก่อน ทาลงไปนิดหน่อยแบบนี้นะ งามันจะได้ติดแน่นๆค่ะ โรยงาลงไปตรงกลาง แล้วใช้หลังช้อนกด ให้แน่น ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อน แนะนำให้เป็นกระทะเคลือบเทฟลอนนะคะ ขนมจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ จากนั้นใช้ทิชชู่ชุบน้ำมันพืชนิดหน่อย เช็ดให้ทั่วกระทะ บางๆอ่ะนะคะ พอกระทะร้อนเราก็วางแป้งลงไปค่ะ สักสามชิ้นแล้วกันค่ะ กดให้มันแบนนิดนึง เราจะใช้เวลาจี่ด้านละประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ปิดฝาด้วยเพื่อเป็นการอบนะ เราก็กลับด้านได้เลย เนี่ยนะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลกลางๆแบบนี้ คือไม่อ่อนแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปก็เป็นอันใช้ได้นะคะ พลิกกลับด้าน แล้วก็ปิดฝาอบต่ออีกสองนาทีค่ะ ครบเวลามาดูกันนะคะ ว้าว สวยงาม ตักขึ้นไปพักได้เลยค่ะ ขนมปังไส้เผือกกวนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ซีฉีกไปชิ้นหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวฉีกให้ดูใหม่ค่ะ ชิ้นนี้ละกันนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ ดูความนุ่ม ฉีกเลย อยู่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไส้แน่นๆเลย มาลองชิมกันดูนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวแป้งมีความนุ่มนะคะ ไส้เผือกก็หอมหวาน แต่ไม่หวานจัดจนเกินไปค่ะ ทานด้วยกันอร่อยลงตัวสุดๆ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ